คิดออกยัง คราวที่แล้วนี่ สั้นๆหน่อยเพื่อจะให้เวลาไปคิด ว่า ถ้าเราอยู่ในงาน และถูกถามอย่างนี้ จะตอบว่ายังไง แม่ท่านก็บอก รู้ มนตราต่างๆจะบริสุทธิ์ได้นั้น ต้องมีพระมหาเทพประทับอยู่ การทำพิธีต่างๆจะบริสุทธิ์ และได้ผลบุญอันยิ่งใหญ่ ถ้าท่านเสด็จมาเป็นประธาน แต่ถ้าไม่มีพระศิวะอยู่ด้วยแล้ว แม้แต่จะมีพระวิษณุ อ้าว หันไปแต่มีพระพรหมอ้าว บอกพระพรหมนี่ก็คงจะปู่ ปู่โตท่านเองปู่แม่เจ้าแหละ มีพระวิษณุมีพระพรหม ก็ ไม่ได้ถือว่าการประกอบพิธีบวงสรวงนั้น จะสำเร็จบริบูรณ์ ทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ของหัวหน้าเทพเท่านั้น ถ้าเผื่อมหาเทพไม่เสด็จแล้ว บวงสรวงอะไร ก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้น สังเกตไหมคะเวลาเรากระทำพิธีอะไร นอกจากเราจะต้องเชิญ พระพิฆเนศซึ่งเป็นหัวหน้าคณะปฏิเทวดาทั้งปวงมา หัวหน้าคณะปฏิต้องนำมา พอเทวดาเข้าที่แล้วทั้งปวง ทำพิธีใหญ่เราต้อง อัญเชิญ พระศิวะก่อนนะครับ มันตรา ที่จะ กล่าวนั่น คือนอกจากถ้าโอมพิคเนชายะนมัสชายะคือนาม โอมพิคเนชายะนอนเราจะต้องโอม นะคะ อิสวระนมัส โอมศิวะนมัส น่าจะถึงโอมวิสนเวนมัส มาถึงพระวิษณุ พระโดยมากแหละในพิธีกรรม ไม่ค่อยอัญเชิญพระบรมมาบอกเลยว่าทางสายเทพ จะอัญเชิญได้ยังไงเรื่องพระพรหมมาใหญ่ ก็บอกอย่างพระเวทบอก พอเสกอะไรต่างๆแล้วท่านก็หลับ พอโลกจะพินาศป่านนี้คงคงจะเกือบตื่นแล้วค่ะเพราะโลกกำลังปั่นป่วนวุ่นวายอยู่ขณะนี้ ท่านคงจะรู้สึก เอ๊ะมันอะไรกันชักจะงัวเงียจนตื่น พระพรหมจวนตื่นนะนี่ในตำราเขาว่าอย่างนั้นเพื่อเอามาคิดเล่นด้วยความรู้สึกขำๆในใจว่า เวลาทำพิธี จะไม่ค่อยที่จะอัญเชิญพระพรหม บอกแล้วว่าที่เคารพพระพรหมมามากๆมีในประเทศไทยเท่านั้น และมันก็น่าสังเกตนะคะ รูปปั้นพระพรหม ถูกทำลายก่อน ต่อมา รูปปั้นเทพต่างๆก็ถูกทำลายลงเหมือนกันในเวลาที่มีความปั่นป่วนเกิดขึ้น เทพต่างๆขณะนี้นั้น ย่อยยับลงแล้ว และ โลกทั้งโลกก็กำลังปั่นป่วนอย่างสิ้นเชิงด้วย ดินน้ำลมไฟขณะนี้ทั้งหมดปั่นป่วน เนื่องจากเทพเอง ก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว หันไปเลย พระแม่เจ้าหันไปถามพระวิษณุเทพ ท่านก็ทรงทราบลักษณะที่แท้จริงของพระศิวะนี่นะ ทำไม ถึงได้ประกอบพิธีนี้ โดยไม่อัญเชิญพระศิวะ เล่นงานพระวิษณุและท้ายสุดพระบรมมา เป็นปู่นะปู่เพราะท่านเป็นพ่อของพระทักษะ โอ้พระบรมมา ท่านเคยมีห้าเศียรอ้าว งัดเรื่องเก่า แล้วก็มีเรื่อง จนกระทั่งเศียรขาดไปเศียรนี่พระพระศิวะนี่ละ ท่านทำลายลงจนเหลือแต่สี่เศียรนี่ ท่านลืมไปซะแล้วเหรอ ถึงอำนาจของพระศิวะเจ้า เล่นงานปู่แล้วเนี่ยเคยมีห้าเศียรหมดไปเศียรเหลือสี่เศียรนี่พระศิวพระพระศิวะ เพราะฉะนั้น ท่านอย่าลืมความกล้าหาญ พระแม่สตรีว่าเป็นความกล้าหาญของเทพเจ้าอันยิ่งใหญ่ ในการทำงานคราวนี้ ให้นึกดูให้ดี ว่าใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินพระศิวเทพอีกแล้ว ทำไม ท่านทั้งหลายจึงนั่งประชุมกันอยู่ได้ โดยไม่มีพระศิวเจ้า ขึ้นมา เป็นประธาน ย้อนย่อไปถึงพระศิวะแล้วก็ย้อนไปถึงพระ พระ บรหมาด้วย พระพระทักษะนั้น ต้องเป็นผู้ตอบ เพราะพระศิวะท่านก็ทำเฉยเพราะพระศิวะไม่เสด็จพระ นารายณ์คือพระวิษณุ ท่านก็คงไม่ได้ตอบมาเชิญท่านมาเป็นประธานท่านก็มา พระศิวะเขาไม่เชิญมาท่านเป็นของงานท่านจะทำไง ท่านก็ทำเฉยๆ แต่จริงพระศิวะรู้อยู่แล้วว่าไงไงก็มีเรื่อง พระศิวะก็ทำเฉยๆพระพรหมก็ถูกย้อนไปถึงมีห้าเสียนเหลือสี่เสียนนี่ก็อับอายก็เหมือนกัน ว่าเป็นผู้ประสานงานแต่กลายเป็นผู้ประสานงานซะเองแต่ทำมันก็ทำเฉยๆอีก ก็ใครล่ะ เจ้าของงานคราวนี้เองคือพระทักษะ ก็ต้องเป็นผู้ตอบ ก็บอก พระสติ พระธิดาเรา ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ต่อนางเลยที่จะมากล่าวอย่างนี้ เพราะพระศิวะน่ะ ไม่เป็นมงคล ไม่อยู่ในสายของผู้เจริญ เป็นไหมอะ ไม่อยู่ในสายเดียวกันแล้วขณะนี้มันเป็นคนละสายกันแล้วมันยังไม่ได้แยกพรรคแต่ก็ได้แยกพวกกันเรียบร้อยแล้ว พระองค์ไม่นับว่าอยู่ในสายแห่งพระเวทคือถือพระเวทเป็นใหญ่ ในกระบวนทั้งหมดของพระเวทนี่เขาก็ คือทั้งฝ่ายของพระทักษะก็ไม่ได้นับถือพระศิวะอะไรนักหนา คนที่นุ่งห่มได้หนังเสือส่งกลิ่นเหม็น นุ่งผ้าได้หนังช้าง นี่คือหนังช้างทั้งแผ่นนะเอามันเหน็บมาไว้นี่ ไม่เห็นจะเจริญตรงไหน ไม่เป็นผู้เจริญไม่เป็นผู้ที่แสดงว่ามีอำนาจคนที่มีอำนาจเขาต้องแต่งตัวสวยๆนะคะแต่งชุดราตรีสโมสรกันมานี่เล่นแต่งชุดนี้ใครก็จะต้อนรับด้วยเพราะฉะนั้น คลายความโกรธเถอะ มาทำพิธีบวงสรวงให้กันนะไหนๆก็มา เลิกเลิกเลิกคิด พระศิวะไม่ต้องมาไม่เชิญก็ไม่ต้องมา เมื่อลูกมาก็ดีแล้ว บวงสรวงด้วยกัน พระสตรี ได้ยินพ่อพูดอย่างนั้น คิดดูสิคะต่อหน้าเทพทั้งปวง บอกมีพระสวามีทั้งทีก็นุ่งหนังช้างห่มหนังเสือ เอาหัวกะโหลกมาห้อยคอนี่จะเชิญมาทำไมไม่เห็นมีศักดิ์มีสีอะไรตรงไหน ก็ดูถูกสวามีนี่ก็ดูเหมือนกับดูถูกพระองค์เองด้วย เพราะฉะนั้น ก็คิดดูสิว่า พระสตรีจะทรงตอบพระบิดาได้ยังไง ก็บอกว่าการที่ผู้ใดก็ตาม กล่าวติเตียนพระศิวเทพ ผู้เป็นประธานแห่งเทพเจ้าทั้งปวง และ การกระทำครั้งนี้ มันเหมือนกับทำลายหัวจิตหัวใจ ของพระนางเธอด้วย มันมีประโยชน์อะไร ชีวิตของลูกมันมีแต่โชคร้าย มีพ่อ ก็กล่าวร้าย ติเตียนเทพเจ้าของข้า คือสามีก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าของภริยา ถ้ามีบุคคลที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ ตัดสินไม่แสดงผู้ไม่แสดงความเคารพต่อพระศิวเทพแล้ว คนนั้น ย่อมไม่สามารถพ้นจากบาปได้ คือใครติเตียนพระศิวเทพนี้ ถือว่า มีบาปมันยิ่งใหญ่ พระองค์น่าจะติเตียนพระศิวเทพแล้ว ยังเป็นศัตรู ต่อพระศิวเทพด้วย บรรดาคนที่นั่งอยู่ที่นี่นั่นแหละทั้งหลายแหล่ทั้งหมดนี่แหละ เป็นคนที่จะต้องกราบแทบพระบาทของพระศิวเทพ พระศิวเทพนั้นถือว่าเป็นเทพมันสูงสุด ข้าเป็นเชื้อสายของพระ บิดา คือพระทักษะ ที่พระศิวเทพทรงกล่าวเสมอๆว่า เป็นผู้ที่อยู่ในเครือญาติของพระองค์ แต่ตอนนี้ ลูกเองก็เหมือนกับเป็นนาง ทักษายนี คำว่าทักษายนี คือนางแร้ง แร้งที่ไปกินศพ เมื่อกล่าวว่าพระสวามีตัวเองนั้น อยู่ในแถบเชิงตะกอนที่เผาศพตัวตัวลูก จึงกล่าวเป็นพระธิดาของท่านเป็นหลานของพระพรหมนะ ความจริงมันก็แค่นางแร้งอยู่ในที่กินศพเหมือนกัน เปรียบเทียบตัวเองกับพ่อนะเจ็บแสบที่สุด ลูกสาวไม่ได้ยิ่งใหญ่ตรงไหน เป็นแค่นางแร้งตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ร่างกายของข้าพเจ้า ถ้าเผื่อว่าสร้างขึ้นมาจากพระทักษะ ซึ่งเป็นผู้ที่กล่าวร้ายพระศิวเทพแบบนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ก็ไม่เห็นสมควรที่จะดำรงร่างนี้อยู่อย่างไร ให้พวกท่านทั้งหลายดูถูกเหยียดหยามพระสวามีต่อหน้า และเท่ากับดูถูก ตัวข้าพระพุทธเจ้าด้วย ผู้ที่เป็นศัตรูต่อพระศิวเทพ ต้องได้รับโทษจากท่าน และ ตัวของพระองค์เองนั้น ก็ไม่สมควร ที่จะดำรงร่างกายที่พระทักษะ สร้างไว้อีกต่อไป เพราะฉะนั้น พระแม่ ก็ส่ง ขอน้ำมา แล้วก็ส่งเสวยน้ำ และเทน้ำราดทั่วพระองค์ และทำสมาธิ สมาธินี้เราเรียกว่าเรียกเอา ไฟอันสูงสุด ซึ่งมนุษย์ทุกคนก็มีค่ะ ทุกคนมีเรียกว่าไฟกุณฑาลินี ไฟนี้อยู่ในกระดูกสันหลัง ซึ่งคงจะเล่าถึงตอนโยคะ ว่าทำอย่างไร พ่อแม่ดึงเอาไฟอันศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมา น้ำที่ชุ่มโชกนี้เหมือนกับ น้ำมัน ทำให้ไฟกุณฑาลินี ลุกท่วมพระองค์ จนเหลือแต่เถ้าถ่าน เป็นการทำลายพระองค์เอง ซึ่งในคัมภีร์ของโยคะมี และได้กล่าวกันถึงว่า ต่อมา มีผู้ทำอย่างนี้คือเผาตัวเองตายแต่เป็นการเผาตัวเองทางฝ่ายเทพซึ่งใช้ไฟ กุณฑาลินี เอาถึงตรงนี้ก่อนว่า นี่ก็จริงไหม ที่พระศิวเทพทรงทราบแล้วตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วว่า พระแม่สตี จะไม่ได้อยู่กับพระองค์เองอีกสืบไป นี่คือการ สิ้นพระชนของพระแม่เจ้าของโลกสวัสดีครับ